ลงภาคสนามมาเจอตัว DVA SC OD ต่างๆ แล้วทางด้านของนักเรียนแปลไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะแปลให้ฟังว่าแต่ละตัวมันหมายความว่าอะไร กรณีบางครั้งที่เราเจอในส่วนของตัวจักษุแพทย์ ที่ทางด้านของเขาเขียนค่าสัญลักษณ์ออกมาแบบนี้ เราจะไม่ต้องนั่งแปลความหมายให้ได้ว่าสัญลักษณ์ที่เขาพูดถึงเขาพูดถึงอะไร เอาตัวแรกก่อนในส่วนของตัว D ในส่วนของตัว D ตัวนี้ ตัว D มันมีสัญลักษณ์ที่เขียนได้ 2 แบบระหว่าง D กับ N D แปลว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องของการมองไกล ส่วน N เนี่ยเขาเรียกเรื่องของการอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการระบุเงี้ยแปลว่าตัวแรกเนี่ยเขากำลังพูดถึงว่าเขากำลังพูดถึงการ test การมองไกลหรือ test การอ่านหนังสือ ต่อมาก็ VA VA เนี่ยก็คือ Visual Acuity คือความสามารถในการมองเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังพูดถึงความสามารถในการมองเห็นของการมองไกลSC เนี่ยทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัว SC อันนี้ลบออกนะ SC เนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวเลือกใน choice นี้นะ มันจะมีคำว่า CC กับ SC CC เนี่ยแปลว่าในส่วนของตอนเราวัดสายตาเขา test ค่าสายตาเขาเนี่ยที่เขากำลังสวมแว่นหรือคอนแทคเลนส์อยู่อาจจะใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์อยู่ แต่ว่าถ้า SC เนี่ยก็คือมันคือการ test VA ตาเปล่าเลยว่าค่า SC เป็นการ test แบบตาเปล่าๆเลยว่าเขาตาเปล่า test ตอนนี้ที่ test VA คือ test VA ตาเปล่าอยู่ อันต่อมาก็จะเป็น OD กับ OS ก็ ลบอันนี้ออกมา อันต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ OD กับ OS OD กับ OS เนี่ยเรามาคุยกัน บางคนจะไม่รู้ OD ก็คือขวา OS ก็คือซ้ายOD คือขวา OS คือซ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นละ แปลว่าอะไร แปลว่าอย่างบรรทัดแรกเนี่ย DVA SC OD 20/100 แปลสัญลักษณ์ว่า ตาขวาเขา test แบบตาเปล่า ความสามารถในการมองเห็นระยะไกลได้ 20/100 ใน Snellen chart หรือว่าป้าย 85 ที่เรามองเห็น แล้วอันต่อมา PH ย่อมาจากคำว่า pinhole PH ย่อมาจากคำว่า pinhole แปลว่าอะไร แปลว่า test VA ตาเปล่าเขาอะได้ 20/100 แต่พอใส่ pinhole ไปปั๊บได้ 20/20 แปลว่ามันเป็น refractive error คือปัญหาสายตานี้สามารถแก้ด้วยแว่นได้ แต่ถ้าบรรทัดถัดมาเนี่ยOS ค่าสายตาตาซ้ายของเขา test แบบ SC ก็คือตาเปล่า ความสามารถในการมองเห็นระยะไกลได้ 20/70 พอใส่ pinhole ไปแล้วได้ 20/20 นี่คือวิธีการอ่านค่าที่ทางด้านของจักษุแพทย์ลงในใบ ลงในใบค่าสายตามา รู้ไว้จะได้ไม่งงเอาไว้คุยกับทางด้านของจักษุแพทย์ประสานงานกันภาคสนาม โดยเฉพาะยิ่งคนที่ออกหน่วยพวกสปสช จะได้เข้าใจในส่วนของสัญลักษณ์และค่าการอ่านอย่างนี้มากขึ้น ไม่ต้องไปยืนงงกลางดงสนามสปสช.